อากาศครับฮอดแล้วครับ
เออโอ้ย
นี่รีสอร์ทครับบ้านพักตากอากาศครับแถวนี้ บรรยากาศหนามาเที่ยวครับผม เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าครับ แพลุงกำนันตกปลาครับ
ไป เคลียร์เราก่อน
สื่อทาง
เราจะไม่หมด
ครับผมบรรยากาศมหอนนะครับ หนาเขื่อนครับเขื่อนเขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีครับ อากาศครับประมาณเที่ยงนิดๆครับช่วงเวลานี้ หนามากครับบรรยากาศครับเขื่อนครับเขื่อนใหญ่ครับ หอดนะครับเขื่อนกระเสียว
โอ้
เพกำนันเขื่อนกระเสียวสุพรรณบุรี
มีป่าบน
โอ้รถคันคือขักแถวซ้ายลุยไหม ข้ามดำ แพ้เอาแพ้สีชมพูเนาะ
เออนั่นก็มีคนดูอยู่อ่ะ
มันมีนะ
ดีเบส ก็มีเบสทุกอันอยู่
จองไว้แล้วก็สีมี
นี่
สีชมพู
เม็ดเลย
ครับฮอดแพทย์นะครับผมหมานบ่หมานลุ้นกันอีกที่ครับเดี๋ยว
โอ้ติดลมได้ดิ เออมากี่มาเลยวะ
ครับผมบรรยากาศยามแลงครับ มาแต่หอดวังเทียงครับ ชมผลงานตอนต่อไปครับในปลาตะเพียนแม่เดียวครับ เขาจะว่าที่กินยามยามมื้อคืนครับ สิรอรุ่นเบิ่งสิเป็นจังไหนครับ
แกะไอ้ อันนั้นให้อีก
เบ็ดเต็มมือครับผมมือนี้ เบ็ดสติงครับ เขื่อนกระเสียวครับผม ลมแห้งครับ ทะเลสาบครับทะเลน้ำจืดครับผม โอ้ย
โยนลงไป
ไป
สาวติดเลย
ครับผม งานยามแรกครับเขาจะว่าเขาย่ำขึ้นครับ
กลับแล้วพี่ นอนยาวเลย ปลาไม่กิน
ลมแรงครับ
ตอนเช้านี่ตะเพียนเข้าดีครับ ตะเพียนเข้าขึ้นกัน
อยากกินกางเกงทั้งคืนครับ ได้กันสองสามสี่ตัวเย็นเนี่ย
ครับ
ลงตัวนี้ก็กินเดียวลงตัวนี้ก็กิน
มาดูครับ ง่ายพุดหน่อยเอาไว้นะ
บอกเรียวมาหน่อยๆมันอยู่เหมือนโอ้ผุนมันยำสองตัวพุ่นพุ่นยำตัวนี้ก่อนเนี่ย
ยำกินปลาหน่อยครับปลาหน่อยติดเบ็ด
แม่ ยำตัวนี้แล้ว
ปลาหน่อย ปลาหน่อยติดเบ็ดยำกินปลาหน่อยครับ
ตัวนี้จนมุนเนาะ
ตายตายอักลากครับสะดู
โอ้อันนี้ไว้ถอดซะนี่ที่ตัวมัน โอ้ยำจนขาดเครื่องเลย
บรรยากาศยามแลงครับกำลังเข้าครับ
มันเป็นจะตายวะ
ย่างเว้นมานอนถ่าบ่เข้าครับได้กับบ่เข้า
ตายมั้ง เอาไว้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 
อยู่บ่น้องยังไง ลากจนหัวปัก ตัวหน่อยครับปลาหน่อยบ่ได้ตักยากครับ เข้าเรื่อยๆครับ ช่วงค่ำมันเข้าดีครับผม ปลานิ่นบ่ทันได้อยู่เขาเจ้ามีแต่ว่าปลานิ่นคักครับเดี๋ยวเขื่อนสุพรรณ ไอ้ปลาสะดูปลาตะเพียนครับหลายๆตัวอยู่ครับแต่ว่าอัดคลิปบ่ทันครับผม บรรยากาศยามค่ำๆปลานิ่นเขาเจ้าว่ามันกินยามคืนครับ
ร่างนี้เนี่ยนอนใจ
สิลองเบิ่งครับหมานบ่หมานรอชมผลงานมื้อเช้าเด้อครับ ปลาสดๆครับปลาตะเพียนครับตะเพียนน้อยครับมาสิปิ้งห้อยเกลือครับตำหุงข้าวแลงครับหัวค่ำครับ พอได้กินได้อยากอยู่ครับมื้อนี้ รอลุ้นครับตอนดึกปลานิ่นที่จะเข้าบ่ครับ กำลังเฮ็ดกับข้าวครับทานกำลังกลาง
ไปโหลดไม่วันวะ
ย่างห้อยเกลือเลยครับ ร่วมขัวขัวเก็ดยาก
เยี่ยเข้ามาแล้วบ่ ผมเยี่ยเพื่อนแล้ว
ต้องย่างปลากินข้าวแรงครับ ห้อยเกลือเลยครับปลาขึ้นใหม่ๆสดๆครับ โอ้ตัวนี้ปลาสะดูกัด ตำฮวงต่อครับผม ปิ้งปลาตำฮวงครับปลาหน่อยไปก่อนครับ ปลาใหญ่รอชมผลงานบืนเสาครับผม หากินข้าวปลาครับวันนี้ข้าวนอกบ้านครับผม เขื่อนกระเสียวครับพ่อได้กินอยู่ครับปิ้งปลากับตำหุงครับ
ไม่วะ
ไฟแห้งบ่วะ
เดี๋ยวขึ้นมาก็ไป
เดี๋ยวเทเดี๋ยวจัง ง่ายเทเดี๋ยวจัง
เนี่ย
ตำหุงครับพี่เพชร
เฮ็ดตายบ่เรื่อง
เพชรต้นตายขึ้นนะเพชรตายขึ้น ผมสู้รถไฟตอนทำพริกเดียว
พริกมัน
ครับผมพริกปลาผมครับเดี๋ยวกินข้าวครับผม เรียบร้อยแล้วครับข้าวเผาครับทุกครับ ย่างปลาสดๆขึ้นจากเขื่อนครับผม
นี่เอาไปตกไอ้ ปลาสวายกิน งัดจนอันนี้หักข้างใน ไอ้เงี้ยก็เสียงดังๆมันอ่ะปกติมันดังที่ดังแก๊ก
ไฟแห้งครับใหม่ก้อนชุกจังหน่อย
แก๊ก อันนี้ว่าดังเลยบัดนี้ ปิดอยู่ข้างใน
ครับสมตามเรียบร้อยแล้วครับผม เตรียมพร้อมจะกินนะครับกับทีมงานครับ ทีมงานหากินหมัน มาครับกินข้าวครับผมเขาเลี้ยงครับปิ้งปลาครับ
โอ้ปิงปลา
ปิ้งปลาตะเพียนสดๆขึ้นจากเขื่อนครับ ครับมะฮุงครับบรรยากาศเขาแรงครับ
กินข้าวปลาอีกแล้ว เป็นอะไร
ครับผมกินข้าวกันครับสำหรับคลิปนี้ขอ หยุดการให้ท่ามเพียงซ้ำนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องบุ๊กบิ๊ก Channel ครับผมอย่าไปล่อรุ่นตอนเช้าครับผม
อืมครับมา
กินข้าวแรงกันครับ